Me Style จะพาไปชมงานศิลปะของอาจารย์ทรงเดช ทิพย์ทอง ที่จะทำให้คุณเข้าใจแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา
งานของผมที่แสดงอยู่ก็เป็นการ ทำตามคอนเซปต์ที่ที่มีอยู่ของงาน ไทยแลนด์ เบียนนาเล่ ครั้งนี้นะก็คือ เปิดโลกนะครับ ของผมก็คือทำงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือว่าความเชื่อต่างๆมาตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับผมตั้งแต่เริ่มวาดรูปก็ทำสิ่งนี้มาตลอด ก็เลยเอา มิติของความเชื่อหรือว่าความศรัทธาหรือว่าที่พึ่งเนี่ยนะครับของคนไทยที่มีอยู่ในปัจจุบันมาสะท้อนหรือว่ามาถ่ายทอด เอามาเปิดออกมาเป็นเป็นห้าห้องนะครับห้าห้องก็ก็คือล้อกับ ตราสัญลักษณ์ของงานครั้งนี้ก็คือสี่หูห้าตานะครับเป็นรูปดวงตาห้าดวงนะก็เลยอยากจะเปิดมิติความความเชื่อหรือว่าสิ่งที่เป็นที่พึ่งของคนไทยครับที่เป็นพระพุทธศาสนาเนี่ยออกมาเป็น ห้ารูปแบบนะครับก็
ห้องแรกก็จะเป็นห้องที่เป็นพระพิฆเนศพระท้าวเวสสุวรรณ อะไรพวกเนี้ยที่มันมันเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพเนาะเป็นเทพเป็นความเชื่อที่มาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนาะแต่เหมือนเรา บวกไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นพระพุทธศาสนาแล้วเราไป วัดหลายๆวัดเนาะที่เราเห็นน่ะเยอะมากเลยยิ่งตอนนี้มีมีแทบจะทุกวัดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมีจะมีมักจะมีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้าวัดมั่งอยู่ตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับบางวัดก็จะนำสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นจุดเด่นของของวัดเลยอะไรที่เราเห็นแล้วก็ก็อยากจะสะท้อนความจริงนะที่ที่มันมีอยู่นะที่เราได้เห็นอยู่เป็นประจำว่าว่าอันนี้ก็คือพระพุทธศาสนา ที่เราที่เรายอมรับกันนะยอมรับกันแล้วก็ ว่าสิ่งพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นเป็นเป็นพระพุทธศาสนาเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มีการ ต่อต้านหรืออะไรกันนะก็เป็นสิ่งที่มีอยู่นะอันนี้ก็อยากสะท้อนความจริงว่า สิ่งเหล่านี้ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นความเชื่อการอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพเป็นอะไรพวกนี้ซึ่งห้องห้องนี้จะจัดโดยที่ว่าจะไม่มีไม่มีพระพุทธพระพุทธเจ้าเลยไม่มีรูปเคารพที่เป็น เกี่ยวกับพุทธเลยนะครับทุกอย่างเป็นเป็น เป็นสายมูหรือว่าสิ่งที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับพระพุทธศาสนา จริงๆเลยนะครับตั้งแต่การเสี่ยงเซียมซีการจุดธูปขอเลขการอะไรต่างๆเนี่ยที่ที่พยายามทำให้มันสะท้อนหรือว่าเอามาประกอบกันทั้งหมดนะให้มันมีอยู่แล้วก็สะท้อนความจริงที่มีอยู่นะครับอันนี้ก็คือคือห้องแรกนะครับ ที่สองนี่ก็จะเป็นการวางสีวางองค์ประกอบอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับห้องแรกครับก็มีสีแดงสีอะไรมี เครื่องสักการะอะไรเหมือนกันนะครับแต่รูปเคารพหรือว่าสิ่งที่เป็นที่พึ่งอ่ะเป็น เป็น พระพุทธรูปแล้วครับเป็นอะไรที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและแม้กระทั่งท้าว เศรษฐีนวโกฏนะที่ที่มีอยู่ก็ก็เป็นเศรษฐีทั้งเก้าในสมัยพุทธกาลที่เป็น โยมอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเนาะตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะทุกอย่างเป็น เป็นพุทธทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งพระ ทรงเครื่องนะพระทรงเครื่องหรือว่าพระมหาจักรพรรดิองค์ปฐมเนี่ยที่เป็นพระพุทธพระพุทธรูปนะทุกอย่างเป็นเป็นพุทธหมดนะครับก็คืออยากจะสะท้อน ความเป็นพุทธในมิติของ ของความความเชื่อแบบเทพครับคือเราไหว้พระพุทธแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะก็คืออันนี้ก็อยากสะท้อน สะท้อนความจริงที่มีอยู่ว่าวัดในเมืองไทยเราที่เราเห็นนะ ส่วนมากถ้าเราเข้าไปนะ ที่เราเห็นอยู่โดยทั่วไปเนาะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าพระพุทธรูปในวัดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเข้าไปไหว้แล้วเราไปขอพรเราไปขอความเป็นสิริมงคลอะไรต่างๆเนี่ยเรานับถือพระพุทธรูปหรือว่าพระพุทธเจ้าหรือ หรือว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเหมือน กับเทพองค์หนึ่งนะฮะเรานับถือท่านเหมือนเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเป็นเทพองค์หนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาที่ อเทวนิยมนะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นับถือเทพไม่ได้นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นศาสนาที่ ต่อต้าน วรรณะหรือว่าต่อต้านเทพนะไม่มีเทพนะไม่มีเทพไม่มีไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่เราเหมือนเราเคารพพระพุทธรูปหรือเคารพพระพุทธเจ้าเนี่ย เหมือนเป็นเทพองค์หนึ่งนะครับก็ห้องนี้ก็อยากสะท้อนความจริงที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับว่า เรานับถือพระพุทธแบบนี้นะครับแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเทพเนี่ยเป็นส่วนมากนะครับสองห้องแรกนี้ก็จะเป็นสองห้องที่เปิดกว้างนะครับเวลาเวลาเดินเข้ามางานของผมเนี่ยก็จะถูกจัดวางให้ให้ตรงข้ามกันเลยเหมือนเหมือนล้อกันอยู่นะครับที่ที่เป็นห้องที่ที่มองทะลุกันนะครับเหมือนเชื่อมกันแล้วก็ เป็นห้องที่เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นสองห้องนี้ก่อนนะครับสะท้อนความจริงที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับว่าสองวัดแบบเนี้ยหาง่ายมากนะครับเรา เราไปไหนเราก็เจอแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือสะท้อนความจริงของห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองนะครับ แต่ห้องที่สามไปเนี่ยต้องจะมีม่าน ม่านผ้าบังอยู่นะครับซึ่งจะสะท้อนความจริงที่ว่า หลังจากห้องนี้ไปอ่ะมันเหมือนเป็นพระพุทธศาสนาที่ที่เป็นหลักธรรมคำสอนซึ่งซึ่งจริงๆแล้วพุทธจริงๆควรจะเป็นแบบนี้เนาะถ้าตามหลักตามความเข้าใจของผมหรือว่า หลักของพุทธจริงๆอ่ะไม่ได้เชื่อเรื่องเทพเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรต่างๆการอ้อนวอนนะครับ แต่พุทธพระพุทธศาสนาจริงๆเป็นเป็นการปฏิบัติธรรมเนาะเป็นธรรมะพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้แล้วว่า สิ่งที่จะแทนท่านในเมื่อตอนท่านปรินิพพานเนี่ยก็คือพระธรรมคำสอนนะครับห้องที่สามก็เลยตั้งตั้งเป็น เป็นเป็นห้องที่เอารูปเคารพที่เป็นพระพุทธรูปออกหมดเลยก็คือเป็นการเจาะช่องว่างให้เป็นช่อง ช่อง ช่องเป็นรูป รูปทรงของพระพุทธรูปนะครับแต่ไม่มีพระพระพุทธรูปนะครับแต่เราจะเห็นพระพุทธรูปจากจากความว่างนะครับจากแสงที่ส่องผ่านผ่านผลงานที่เป็นฉลุลายฉลุ รูปทรงพระพุทธรูปไปนะครับก็จะเห็นพระพุทธรูปเป็นแสงสว่างสีขาวข้างในนะก็จะสื่อถึง ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะครับการเห็นความว่างถึงจะเห็นพระพุทธเจ้านะครับก็คือเหมือนกับการเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้านะเรื่องความว่างเรื่องอะไรต่างๆถึงจะเห็นพระพุทธเจ้าก็จะเป็นหลักความจริงที่สะท้อน ให้เห็นว่าจริงๆพระพุทธศาสนาไม่ได้ว่าเรื่องเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะห้องนี้ก็จะเป็นสีทองสีสว่างสีขาวนะครับก็จะสะท้อนความความจริงนะครับว่า เน้นบรรยากาศนะของพระพุทธศาสนาว่าไม่ได้เป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะแต่เป็นเรื่องของการตื่นรู้นะครับการการรู้การเห็นนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ที่จะว่าด้วยด้วยด้วยหลักของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราห้องนี้จะถูกปิดไว้เพราะว่า เป็นห้องที่เราต้องค้นหาสืบหานะครับว่าแล้วก็สะท้อนความจริงด้วยครับว่า วัดที่เป็นวัดที่จะสอนแบบนี้มัน มันมันหาค่อนข้างยากหรือว่ามันไม่ค่อยเห็นโดยโดยทั่วไปนะครับเรานึกแทบไม่ออกเลยว่าวัดเอ๊ะวัดไหนบ้างจะสอนเราเรื่อง เวลาเราไปวัดเนี่ยพระท่านจะมาคุยกับเราเรื่องความว่างหรือว่าสอนเรานั่งกรรมฐานหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันมันก็ค่อนข้างหา หาค่อนข้างยากนะห้องนี้ก็เลยถูกปิดไว้นะ แล้วก็มาถึงห้องที่สี่นะครับห้องที่สี่ก็ จะเป็นห้องที่ตั้งใจไม่ให้มีสัญลักษณ์ที่เป็นพระพุทธ อีกห้องหนึ่งนะครับก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นพระพุทธจริงๆที่เห็นชัดๆอ่ะก็จะเห็นจากห้องที่ สองเท่านั้นนะครับห้องที่สามก็จะเป็นเอารูปรูปรูปพระพุทธออกนะครับก็จะมีแค่รูปฟอร์มรูปทรง ที่เป็นลายฉลุนะครับห้องที่สี่นี่ตั้งใจเลยว่าไม่มีพระพุทธรูปหรือว่าไม่ไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็นที่เป็นรูปรูปทรงของพระพุทธเจ้าเลยนะครับแต่จะเป็น ต้นโพต้นเดียวนะครับห้องนี้ก็อยากจะสื่อหรือว่า ให้ความหมายว่าจริงๆแล้ว พระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือธรรมชาตินี่เองครับหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเรื่องแบบมโหฬาร ยิ่งใหญ่ที่ท่านเอามาจากพระเจ้าองค์ไหนหรือว่าใครสั่งให้ท่านมามาสอนเราหรือว่าเป็นสิ่งที่ท่านคิดแต่งขึ้นเองนะครับแต่เป็นหลักสัจจะความจริงของธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วนะที่ท่านไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วท่านก็ตรัสรู้นะ รู้ความจริงของธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติทั้งหมดนะเข้าใจจักรวาลเข้าใจสิ่งที่มันเป็นอยู่นะครับ คือคือรู้แล้วก็เข้าใจมันนะครับ แล้วก็นำมาสอนเรานะให้เราอยู่กับธรรมชาติอย่างเข้าใจนะแล้วยอมรับความจริงของธรรมชาติฮะแล้วก็ ถ้าเรารู้จักธรรมชาติแล้วก็เข้าใจมันเนี่ยเราก็จะไม่มีความทุกข์หรือความทุกข์เราอาจจะหมดไปหรือว่าความทุกข์อาจจะน้อยลงนะครับก็ก็คือห้องนี้ก็ตั้งใจที่จะสื่อสารให้เห็นว่าจริงๆธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลยเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องของเป็นสัจจะความจริงของธรรมชาติทั้งหมดห้องนี้ก็จะมีต้นโพต้นเดียวแล้วก็ สร้างบรรยากาศให้ให้สงบนิ่งที่สุดนะครับ ก็คือนำหลักของ ที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนเราไว้ด้วยว่า สุขอื่นใดเหนือจากความสงบนั้นไม่มีนะครับก็ห้องนี้ก็จะเน้นให้เป็นเรื่องของความสงบมีแค่ต้นไม้ต้นเดียวนะครับแล้วก็มีใบโพธิ์หนึ่งใบนะที่วางอยู่อยู่บนพานนะครับ ก็จะ สื่อให้เห็นถึงว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ใบโพใบที่วางอยู่ก็คือใบโพที่ผมนำมาจากพุทธคยานะครับเป็นใบโพจาก จาก ต้นโพที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะเอามาจากอินเดียอะไรก็เอามาวางนะครับก็อยากอยากจะให้ให้ให้มีความรู้สึกนึกถึงธรรมชาติที่สุดนะครับเอาเอาใบโพจริงๆ จริงๆมาวางเลยนะครับอยากสะท้อนความจริงตรงจุดนี้นะให้คนเข้าใจจริงๆว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านี่คือเรื่องของธรรมชาตินะแม้กระทั่งตัว พระพุทธเจ้าเองท่านก็ไม่ได้เป็น คนที่เหนือจากมนุษย์ทั่วไปนะท่านก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันท่านก็ไม่ได้มีอายุเยอะเกินโอเวอร์ เกินผิดปกตินะท่านก็มีอายุแค่แปดสิบนะครับแปดสิบก็ถือว่าไม่ไม่ได้มากไม่มากไม่น้อยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของปกตินะท่านก็ปรินิพพานใต้ต้นไม้นะครับท่านก็เกิดเกิดใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ใต้ต้นไม้นะแล้ววาระสุดท้ายเนี่ยจริงๆท่านเป็นศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ตามพุทธประวัติผมว่าท่านท่านจะ ปรินิพพานยิ่งใหญ่อะไรก็ได้ยังไงก็ได้แต่ท่านก็เลือกที่ยังจะสอนพวกเราอยู่ว่า ท่านก็กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับท่านก็กลับไปปรินิพพานใต้ใต้ต้นไม้นะครับก็อันนี้ก็คืออยากจะสะท้อนจริงๆว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือ ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ห้องสุดท้ายนะห้องสุดท้ายคือ ออกจากห้องที่สี่ไปห้องที่ห้านี้ งานของผมทั้งหมดอ่ะชื่อว่าที่พึ่งนะครับ จริงๆหลักพุทธะ ที่แท้จริงอ่ะห้องนี้ก็อยาก อยากจะให้คนได้เห็นว่า จริงๆตัวเราต้องพึ่งตัวเองนะครับหลักศาสนาพุทธจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นเรื่องภายนอกไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลยแต่เป็นเรื่องที่ ที่เป็นภายในของเราเองเนี่ยเป็นการจัดการกับความรู้สึกของเรานะครับห้องนี้จะเป็นห้องที่ว่าด้วยความรู้สึกนะครับห้องนี้จะไม่มีสิ่งสิ่งอื่นใดเลยนะครับไม่มีไม่มีรูปที่มายึดอะไรเลยไม่ไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้ธรรมชาติอะไรต่างๆจะเป็นห้องห้องขาวว่างๆนะครับแล้วแล้วก็มีกรวดหินวางอยู่นะครับหินวางอยู่ซึ่งซึ่ง ตั้งใจจะให้คนที่เข้ามาจะได้รู้สึกตัวนะครับว่าเวลาเหยียบบนพื้นเนี่ยปกติเราเหยียบเราเดินเรา ก้าวย่างเนี่ยเราจะไม่ได้รู้รู้แล้วว่าเราเดินนะครับหลายคนที่มาดูงานผมเนี่ยห้องมันจะมีต่างระดับนะครับ ล้มบ้างแบบสะดุดบ้างอะไรบ้างเพราะว่าสมาธิหรือว่าจิตไม่ไม่ได้อยู่ที่เท้านะครับ มาห้องนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าจิตเราจะอยู่ที่เท้า โดยที่ไม่ต้องมีพระหรือว่ามีใครมาบอกเราว่าเอาให้สัมผัสที่เท้านะเดินนะก้าวเท้านี้เท้านี้นะอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าพื้นกรวดพื้น ที่วางอยู่สีขาวที่วางอยู่มันจะทำให้เรารู้สึกอยู่ที่เท้านะห้องนี้ก็ก็จะเป็นห้องที่ ที่อยากจะสื่อถึงทุกคนว่าธรรมะจริงๆแล้วอะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมุ่งเน้นให้เรา ให้เรารู้สึกให้เราปฏิบัตินะครับให้เรารู้สึกด้วยตัวของเราเองไม่ได้เป็นเรื่องของ ของภายนอกนะครับ เป็นเรื่องของการจัดการความรู้สึกของเราเองความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกสุขอะไรพวกนี้เราต้องเข้าใจมันว่าว่ามันมีอยู่แล้วเราจะ จัดการกับมันยังไงให้เรามีความทุกข์น้อยที่สุดหรือว่าเราไม่ได้ไปติดอยู่ตรงตรงที่ ความสุขนะซึ่งจะถ้าเราไปติดมัน เราก็จะทำให้เรามีความทุกข์เหมือนกันนะครับ เรื่องทุกข์ทุกข์เรื่องสุขอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่มันมีอยู่นะมันมีอยู่แล้วเราต้อง อยู่กับมันนะฮะเห็นมันเป็นสิ่งธรรมดานะฮะเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่า เราจะมีความทุกข์กับมันนะครับห้องนี้ก็จะเป็นเรื่องของความ ความรู้สึกครับการหลุดพ้นการ การหมดทุกข์อะไรเนี่ยมันเหมือนมันผมเปรียบเทียบให้เหมือนกับการว่ายน้ำครับ คือผมคิดว่าเหมือนเราว่ายน้ำอ่ะถ้าถ้าสมมติว่าเราเราว่ายไม่เป็นมันมันยังไงก็ไม่เป็นเราต้องว่ายเป็นเองห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ที่พึ่งนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ เหมือนถ้าเปรียบเทียบกับการว่ายน้ำเราก็ต้องพึ่งตัวเองในการว่ายน้ำให้เป็นนะครับเราไม่มีใครมาสามารถทำให้เราว่ายน้ำเป็นได้นะครับ ทั้งห้าห้องเนี่ยที่ ทำออกมาทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งห้องแรกอะเปรียบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบโอ้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยอะไรเงี้ยโดนบันดาลอะไรทุกอย่างความเชื่อก็เหมือน ถ้าเราอยากว่ายน้ำอะเราไปอยู่กับนักว่ายน้ำระดับโลกหรือว่าอะไรก็ตามอะถ้าเราไม่ได้ฝึกอะ นักว่ายน้ำระดับโลกก็ไม่สามารถทำให้เราว่ายน้ำเป็นได้นะครับหรือว่า ต่อให้เรารู้ทฤษฎีหรือว่ารู้ธรรมะทั้งหมดนะครับจำได้หมดเลย ศีลมีกี่ข้ออะไรต่างๆหลักปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับทฤษฎีต่างๆนะแต่ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติหรือเรายังไม่ได้รู้รู้สึกเองนะครับ มันก็ไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้นะเหมือนกับเรารู้ทฤษฎีการว่ายน้ำทั้งหมดจำได้หมดเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรายังไม่ได้ปฏิบัติหรือว่าเราไม่ได้ไปลงไปในน้ำหรือว่าไปลอยลอยคอหรือว่าว่ายน้ำลอยได้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าว่ายน้ำเป็นมันเป็นยังไงนะครับการว่ายน้ำเป็นหรือการบรรลุธรรมหรือการ หมดทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยการจัดการกับความรู้สึกเนี่ยเราต้อง ต้องรู้สึกด้วยตัวเองนะห้องนี้ก็เลยห้องเป็นห้องที่เปล่านะครับแล้วก็มีเฉพาะเราเท่านั้นนะครับที่จะต้อง จัดการกับตัวเราเองแล้วก็พ้นทุกข์ด้วยตัวเราเองนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับครับ
ไปฟังผลตอบรับที่อาจารย์จัดแสดงงานกันค่ะ
ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มแรกนะผมไปเฝ้างานเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็มีผู้คนเข้ามามากมาย แล้วก็สนใจ เป็นอย่างยิ่งแล้วก็ชื่นชมครับ แล้วก็มีคนเข้ามาเยอะมากครับ เยอะ เยอะเกินกว่าที่คิดไว้ครับ จริงๆแล้วเวลาเรา เราแสดงงานต่างๆเนี่ยมัน คนก็จะมาแค่วันเปิดวันเดียวนะ วันอื่นๆก็ไม่ค่อยมีคนมา แต่งาน Thailand Biennale นี่ก็คือ มีคนมาตลอดเวลาเนาะ มาทุกวันนะครับ บางวันก็เป็นร้อยก็มี ก็คือถือว่าเยอะมาก แล้วก็ ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากเลยครับ งานนี้ครับ